เป็นช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงเหมือนกันนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มองว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากในเรื่องของการทำ
อืม
corporate branding นะครับ
ใช่ครับยิ่งในยุคสมัยนี้ด้วยเนาะก็เป็นเรื่องของการแบบแข่งขันเรื่องของการสร้าง branding องค์กรนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งในช่วงถัดไปที่เราจะพูดคุยนะครับเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ทางผู้ประกอบการนะครับได้มาบอกเล่าสิ่งดีในองค์กรนะครับชีวิตดีงานดีเงินดีสังคมดียังไงบ้าง
ใช่แล้วครับซึ่งในวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจาก Khon Kaen Fishing Net Factory นะครับ
สวัสดีครับคุณสุรสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสุรสิทธิ์นะครับเป็น Recruitment Officer เนาะจากขอนแก่นแหกวนนะครับ
ครับ ครับ
ถามคุณสุรสิทธิ์เลยครับจากที่ได้สร้างตัวแพลตฟอร์มนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะช่วยให้กับผู้สมัครเนาะได้เรียนรู้องค์กรเรามากขึ้นนอกจากตัวลักษณะงานที่เราลงไว้คุณสมบัติในส่วนของความต้องการต่างๆแล้วก็เป็นตัวสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นเสริม
ครับ
เนาะเสริมตัวนั้นผู้สมัครเขาเรียนรู้บริษัทเราได้มากขึ้นว่าทั้ง4ด้านเนี่ยบริษัทเรามีความเป็นไปเป็นมายังไง
คุณสุรสิทธิ์คิดว่าตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ของ HR SAY อะครับมีส่วนช่วยในการทำงานด้าน Recruit มากน้อยแค่ไหนอะฮะ
มากเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดเขาจะเข้ามาในองค์กรเราเนาะเขาต้องศึกษาองค์กรเราพอสมควรก่อนที่จะเข้ามาในองค์กรเราแล้วตัวนี้เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนอกเหนือจากเว็บไซต์บริษัทที่ให้เขาเข้ามาศึกษาได้ว่าภาพลักษณ์บริษัทเราเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
จริง
สังคมเป็นแบบไหนการเงินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วคิดว่าการทำแพลตฟอร์มตรงนี้ทำยากไหมครับคุณสุรสิทธิ์ครับ
ไม่ยากนะครับจริงๆไม่ยากเพียงแต่ว่าคือเราต้องมีข้อมูลที่โอเคเนาะที่จะมาลงตัวนี้ <laughs> พอดีว่าบริษัทก็มีการถ่ายภาพมีคลิปวิดีโออะไรต่างๆก็เป็นข้อดีพอดีที่มีแพลตฟอร์มตัวนี้มาเราก็สามารถเอามาลงได้เลย
ครับ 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 อันนี้คุณสุรสิทธิ์ทำคนเดียวเลยไหมฮะ
การอุป
จะมีทีมครับมีทีมอีก 4-5 คนที่ recruit ตัวนี้ที่ช่วยกัน create
ครับ
จริงๆเรามีแพลตฟอร์มของเราเองอยู่แล้วมีช่องทางที่เราลงบนเว็บไซต์ตัวเองอยู่แล้วที่คุณสุรสิทธิ์แจ้งเมื่อสักครู่แล้วจากที่ทำตรงนี้ครับคุณสุรสิทธิ์คิดว่ามันช่วยเพิ่มเติมยังไงมันแตกต่างกับช่องทางอื่นๆที่เราประชาสัมพันธ์ไว้อยู่แล้วยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าใช่ใช่
อืม
คือจริงๆมันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันกับ JOBTOPGUN เนาะถ้าพูดถึงข้อมูลมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วการที่ผู้สมัครเข้ามาเนี่ยผมว่ามันง่ายกว่าที่จะออกจากเบราว์เซอร์นี้ไปเข้าเว็บไซต์
ครับ
Facebook หรือว่าเข้าเว็บไซต์บริษัทอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูจากตัวแพลตฟอร์มเดียวกันได้เลยเอาข้อมูลมันเชื่อมโยงกันเนาะเวลาหาข้อมูล
ครับ ครับทีนี้ในแง่ของตัวแพลตฟอร์มที่จะแบ่งเป็น4ด้านดีนะครับชีวิตดีงานดีสังคมดีเงินดีอย่างเงี้ยครับใน4 ด้านที่คิดว่ามันครอบคลุมข้อมูลที่ทางบริษัทต้องการนำเสนอรอบด้านเลยไหมครับ
ครับ อืม จริงๆก็เป็นหัวข้อหลักๆในการที่พนักงานคนหนึ่งจะเข้ามาทำงานผมว่าโอเคแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดในอนาคตมีเสริมได้อีกก็จะโอเคมากกว่านี้เนาะ
ครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลในฝั่งที่พนักงานเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยถูกไหมครับเป็นเสียง
ครับใช่ใช่
นะครับก็อันนี้มีวิธีการยังไงที่จะไปเชิญชวนเขาให้เขามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราบ้างอะครับ
จริงๆตัวเนี้ยคือเป็นข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
เนาะในส่วนของงานเกษียณของเราเนี่ยเราจะมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายพนักงานคือเขาก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆว่าเราก็จะให้เขาอธิบายความรู้สึกที่ได้ทำงานกับเราจนถึงขั้นเกษียณเนาะว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับบริษัทเรา
ครับ อืม ครับ
ก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้เข้ามาเขียนรีวิวได้
ก็เป็นความรู้สึกจริงๆจากพนักงานเลย
ใช่ครับใช่ใช่ตอนแรกเราก็เกรงๆอยู่ว่าถ้าเกิดเอาไปให้เขามาทำเขาจะออกไปในแนวทางไหนที่จะกลัวแบบภาพลักษณ์บริษัทหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับแล้ว อ๋อ ครับแต่ที่เข้ามาก็คือจะเป็นข้อมูลความรู้สึกจริงๆที่ประทับใจ
จะประมาณนี้ ใช่ครับ
นะครับ
ครับใช่ใช่
โอ้น่าสนใจมากๆครับเท่าที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้
<laughs>
<laughs> นะครับเสียงบอกเล่าจากพนักงานจริงๆเลยจริงๆก็ดูมีทั้ง4เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดให้ทางคุณสุรสิทธิ์อาจจะยกตัวอย่างอวดมาสักหนึ่งดีนะครับที่เราอยากจะ
ครับ ครับ
present ที่สุดนี้เอาเป็นเรื่องไหนดีครับคุณสุรสิทธิ์
อืม จริงๆอ่ะมันจะตัดสินว่าเอาดีด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้เนาะมันจะไปค่อนข้างควบคู่กันเนาะในเรื่องของชีวิตมันก็ต้องดีด้วยเนาะถูกไหมครับมาเข้ามาทำงานบวกกับงานที่โอเค
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของสังคมแต่ผมจะมองเน้นหนักไปด้านสังคมนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความสุขในการทำงานสังคมมันโอเค
ครับ
ถึงงานจะยากงานจะหนักแต่ถ้าเกิดสังคมโอเคเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมว่ามันจะโอเคสำหรับการทำงานมากเลย
ก็นำเสนอในแง่ของสังคมดีนะทีนี้สังคมดีที่นี่มีตัวอย่างไหมครับว่าเช่นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ ที่ลงไว้หนึ่งตัวอย่างจะเป็นเรื่องการใส่ใจในเรื่องของตัววันเกิด
ครับ
แต่ละฝ่ายเขาก็จะมีเรื่องเค้กวันเกิด
ครับ
เซอร์ไพรส์การมีของเล็กๆน้อยๆให้ผู้ที่เกิดตรงกับวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยครับหรือในเดือนนั้นๆมีเกิดหลายคนก็อาจจะกรุ๊ปกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับเรียกว่าให้ความสำคัญกับทุกๆคนเลย
<laughs> ประมาณนี้ ใช่ครับใช่ใช่ไม่ใช่เฉพาะจะแบ่งเป็นเลเวลอะไรเงี้ยเป็นทุกคนเลย
ครับก็เป็นสังคมดีที่น่ารักมากหลายๆคนนี้เรซูเม่เริ่มรู้สึกว่าในมือเริ่มสั่นเหมือนเดิม
อ่า
จริงๆนอกจาก
<laughs>
ครับ
แพลตฟอร์มที่เราลงในเว็บไซต์ uchrsay.com นะครับอันนี้เดี๋ยวถือโอกาส
ครับ
ครับ
PR ให้ทางคุณสฤษดิ์ด้วยเลยนะครับว่าเราก็จะเอาข้อมูลนี้ลงไป PR ในตามโซเชียลมีเดียต่างๆให้ด้วย
ครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ผมให้ทาง
ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Facebook นะฮะตามตัวอย่างนี้เลยแล้วก็ Instagram ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่นำมาจากตัวของแพลตฟอร์มเลยของ
ครับ
HR SAY
อืมได้ครับโอเค
ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่นำเสนอไปถึงผู้ที่สนใจในตัวองค์กรจะได้สามารถ
ครับผมปรึกษานิดนึงผมมีช่องทางใหม่
ครับ
ของทางทีมงานสรรหาเนาะจะเป็นช่องทาง TikTok เนี่ย
ครับ
ผมสามารถประชาสัมพันธ์ทางไหนได้บ้างเอ่ยเผื่อผู้สมัครสนใจติดตาม TikTok อะไรเงี้ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าทำเป็นสื่อไปลงในช่องทางของ TikTok เพิ่มเติมถูกไหมครับ
ใช่ใช่หรือว่าผมจะฝากลิงก์ TikTok ของบริษัทเนี่ยเข้าใต้โพสต์ได้ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
งานรับเรื่องไว้ให้แล้วเดี๋ยวที่จะ
ไปดูเพิ่มเติม
โอเคได้ได้ครับขอบคุณมากเลย
เพราะจริงๆก็อย่างที่ทราบว่าสื่อ TikTok ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เขาเรียกว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมสูง
ใช่ใช่ใช่
จริงๆถ้าเรามี
กำลังมาแรงมาก
ช่องทางอย่าง TikTok เนี่ยครับเราสามารถใส่ไว้ใน HR SAY ได้เลยครับ
ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวผมลองแก้ไขแล้วก็แนบเพิ่มดู
สามารถใส่ได้ ครับ
วันนี้อยากให้ทางคุณสุรสิทธิ์ช่วยลองเชิญชวนทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับหลายคนอาจจะเริ่มทำไปแล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้เริ่มเลยยังกังวลอยู่ครับอยาก
ครับ <laughs>
ได้ลองมาทำตัวแพลตฟอร์ม HR SAY นี้ดูนิดนึงเชิญครับ
ก็ฝากถึงทีม HR ทุกๆบริษัทเนาะที่รับฟังอยู่ตอนนี้เข้ามาทำได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างเป็นผลดีกับทาง
ครับ
HR เรา
ครับ
ในการค้นหาประวัติหรือว่าจะให้ผู้สมัครเข้าถึงเรามากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ทางคุณสุรสิทธิ์ด้วยนะครับ
โอเคครับผม
ต้องขอบคุณคุณสุรสิทธิ์ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์วันนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ